การอธิษฐาน คือการพูดต่อพระเจ้า เราอธิษฐาน ด้วยความเชื่อ เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงได้ยิน พระเจ้าทรง เป็นอยู่ พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เราจึงอธิษฐาน และเรารู้ว่า พระองค์มีความสามารถที่จะช่วยเราได้ เรารู้ว่าพระองค์ มีพระเมตตา ที่จะช่วยเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่แสวงหาความช่วยเหลือจากมนุษย์ แต่ข้าพระองค์แสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหาน้ำเอมมานูเอล ข้าพระองค์แสวงหา การช่วยกู้ ข้าพระองค์ปรารถนา ความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ข้าพระองค์จะไม่พูด หากข้าพระองค์รู้ว่า ไม่มีพระเจ้าอยู่จริง และข้าพระองค์จะไม่ร้องเรียกหรือขอความช่วยเหลือ หากพระองค์ไม่สามารถที่จะช่วยข้าพระองค์ได้ แต่ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ ทรงได้ยิน และจะทรงช่วยข้าพระองค์ ให้รอด จากทุกสถานการณ์ ข้าพระองค์มีสันติสุข เพราะข้าพระองค์รู้ว่า พระเจ้าจะทรงช่วยผู้ที่รักพระองค์ เพราะข้าพระองค์รู้น้ำพระทัยของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เช้านี้ ข้าพระองค์มีความไว้วางใจ ที่นำมามอบถวายต่อพระองค์ พร้อมกับคำอธิษฐาน เพราะพระเจ้าของข้าพระองค์นั้นทรงพระชนม์อยู่ และพระองค์จะทรงช่วยกู้ น้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ยังเป็นเหมือนเดิม พระองค์ยังมีน้ำพระทัยที่ดี ต่อเราเหมือนเดิม ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ เราเข้ามาหาพระเจ้าด้วยความเชื่อที่เรารู้ว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่และพระองค์ทรงได้ยินคำอธิษฐานของเรา ข้าแต่พระเจ้า เช้าวันนี้ขอผู้ที่แสวงหาพระเจ้า ได้รับการอวยพรจากพระองค์ และความช่วยเหลือ ของพระองค์ อยู่เหนือชีวิตของเขา ขอพระองค์จดชื่อเขาไว้ในบัญชีของพระองค์ คือผู้ที่พระองค์ จะทรงเฝ้าระวัง และทรงรับสั่งทูตสวรรค์ของพระองค์ เพื่อปกป้อง กรรมสิทธิ์ของเขา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหว ในชีวิต ของผู้ที่แสวงหาพระองค์เถิด ผู้ที่จงรักภักดีต่อพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระองค์ ผู้ที่พระองค์ประทานความรอดให้กับเขา เขาจะไม่เพียงแค่รอดจากนรกบึงไฟ แต่เขาจะรอดจากทุกๆสถานการณ์ เขาจะแคล้วคลาดเขาจะปลอดภัยไม่ว่าเขาไปที่ไหน เขาจะได้รับการปกป้อง ไม่ว่าเขาจับต้องสิ่งใด สิ่งนั้นจะจำเริญขึ้น ขอพระองค์ปกป้องกรรมสิทธิ์ของพวกเขา และขอทรงค้ำจุน เพื่อชีวิตของเขาจะไม่ล้มเหลว ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐาน ต่อสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่รู้ และไม่รู้จัก แต่ข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระเจ้าพระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าองค์นิรันดร์ และพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ทรงได้ยิน คำอธิษฐาน ของผู้ชอบธรรม และทั้งหลายได้รับความชอบธรรมของพระเยซู ปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของเรา พี่น้องที่รักยิ่ง จงร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเถิด อย่าขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ อย่าพึ่งพากำลังของตัวเอง จงร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของท่าน พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าแห่งการช่วยกู้ และพันธสัญญาของพระองค์ทุกข้อจะเป็นจริง ข้าพระองค์ขอรับด้วยความเชื่อ ว่าพระสัญญาของพระเจ้าทุกข้อจะเป็นจริง ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่ถ้อยคำของพระองค์จะสูญหายไปแม้สักคำ ก็หาไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเราดี แต่เพราะพระเจ้าทรงดี ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ ไม่ใช่เพราะเราดี เราจึงได้รับการอวยพร ไม่ใช่เพราะเราดี เราจึงประสบความสำเร็จ หากพระเจ้า ไม่ทรงอยู่เหนือนคร คนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า หากพระเจ้า ไม่ทรงอยู่เบื้องหลังในชีวิตของเรา และอวยพรเรา การงานที่เราทำก็เหนื่อยเปล่า ข้าแต่พระเจ้าค่ะ ชัยชนะที่แท้จริงของพระเจ้าคือการที่คนของพระเจ้าสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าไม่ว่าในสถานการณ์อย่างไรก็ตาม แม้สิ่งที่ตาเราเห็น ไม่ว่าเราเห็นอะไร แต่ความจริง พระเจ้า ยังทรงทำการของพระองค์อยู่ และทุกสิ่งจะสำเร็จ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เราขออยู่ในแผนการของพระเจ้า ขอร่วมในความสำเร็จของพระองค์ ขออยู่ในร่มปีกของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องของลูกทุกคนที่นี่ ให้ชีวิตของเขาจำเริญขึ้นในทุกๆทาง ขอพระองค์ปกป้อง กิจการงานของพวกเขา ข้าแต่พระเจ้า และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราก็จะสรรเสริญพระเจ้า เพราะเรารู้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีต่อเรา เราจะไม่ บ่นต่อว่าพระเจ้า ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะพระเจ้าสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ จากร้ายกลายเป็นดีได้ พระองค์สามารถช่วยคนของพระองค์ได้ ปากของเราจะสรรเสริญพระเจ้า และเราจะอธิษฐานและร้องทูลต่อพระเจ้า อยู่เสมอ ขอพระองค์ประทานกำลังให้กับเราทุกคน ตลอดวันนี้ ขอสันติสุขของพระเจ้าครอบครองในหัวใจของเรา สันติสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเห็น แต่เป็นสันติสุขที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา เพราะเรารู้ว่า เราคือผู้ที่ถูกเลือกแล้ว และเราได้รับความรอดแล้วจากพระองค์ สรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกขอบคุณพระองค์ เยินยอพระองค์ยกย่องพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน